พันลา น้ำตา ลูกๆร่วงหล่น พี่น้อง ร่ำร้องทุกคน น้ำตา ลูกล้น เออไหล ลูกต้องปวดร้าว ต้องมา โศกเศร้า เสียใจ มาจากพวกพ้อง พี่น้องร้องไห้ แม่พันจากไป
นวลครับ
ไปแล้วไม่คืน แม่พันจากลา คิดถึง ครั้งก่อน ความรัก หยุดพักแน่นอน หัวใจลูกสะท้อน ทุกคืน เหลือเพียงรูปไว้ ปวดใจ แม่ นั้นทนฝืน หลับตาลงลูกต้องคม คืน อยากให้ แม่พันฟื้นคืนตน ฟังเพลง มนต์ร้องไห้ คิดถึงแม่พันกระได น้ำตา ลูกๆล่วงหล่น เหมือนอาทิตย์ขาดแสง หมดแรงลูกหลาน ทุกคน น้ำตา ลูกมาร่วงหล่น หล่นโดยไม่ รู้ตัว แม่พันจากลา น้ำ ตา ล้น บางครั้ง หลับยังละเมอ จิตใจลูกเออ แม่พันจา มีว่า ชาติไหน จะเป็นชาติใดเล่านา ลูกลูกยังคอยตั้งตา เป็นลูก แม่พันจา ทุกชา ติเอ่ย
เจริญ พร สุนทร สวัสดีนารุ ขอ โอกาส กล่าวคำทาก็ยมจงน้อม มโน ก็อนุโมทนา ได้โยมผู้มา เอาฟัง เทศธรรม ที่ได้ อบรมนาบ่มปัญญา นี่แหละ โยมจ้าทวนทั่ว ทุกท่าน โยมจง ตั้งจิตนะเอาคิดนะวิจารณ์นะไปตามเนื้อธรรมนามเทศนา
ว่าสุด สู่สังรพเต ปัญญัง สุด สู่สังรพเต ปัญญังโปรดตั้งใจ ฟัง เถิดคุณโยมจาง ถ้าฟังด้วยดี กงกง ถ้าฟังด้วยดีจะเกิดปัญญา บรรเทากามาดับ อารมณ์มา
เอ
น
ยเอา ดับอารมณ์มาร โยมอย่าตั้งใจฟัง ลูกพระเพื่อหวัง หาเฮ เหมือนดู ละคร เหมือนดู ลิเกก็มันฉันเสีย แก่นสาร ละครดนตรี ที่โยมชมกันนะให้โยมนะทุกท่าน ไปหลงเมามัว
เออ เอยว่าการฟังเทศน์มีเหตุ จำนง นายโยมเลิกลง กิเลสตัณหา ดับความรักโอนาโอดับโมหะ ดับความรักโอนาโอดับโมหะ ลงด้วยเหตุผลเตือนให้ สำนึก นะรู้สึกตัวตนนะให้เลิกกังวลก็นอนให้กาม มังควร
เมื่อเกิด ปัญญาค้น คว้า ความจริง นี่มัน เป็นสิ่ง ที่ไม่ เสื่อมสูญ บำเพ็ญ ศีลทานเน่ง เน่งเน่ง
ทำไมเสียงอ่อยล่ะ
เสียงอ่อนเลยนะ
เออห้อยไปขนาดนั้นนะ
พอสู้มาไม่มีเสียงเลย
เออ
ยังไม่หายเหนื่อยเลยโยม
เป็นไง
ลงรถมาหิ้วมะพร้าวหิ้วกล้วยอีก
เออ
นี่เดี๋ยวก่อน
เป็นไง
ปัจจัยที่โยมใส่นะบอกไว้ก่อนนะ
ทำไมอีก
เอ้าก็งานนี้จะไปซื้อไฟอะแดง
ซื้อไฟอีกแล้ว
ฮะ
ผมถึงไม่เอาเข้ายามนี่ไง
สรุปตอนนี
จบ้เลย
วัดป่าช้าเมื่อวานติดไป2 ดวง
ครับ
ครับ
รวมยอดที่ต้องสั่งใหม่อีกตอนนี้10 ดวง
10 ดวง
รวมมีอยู่แล้วอีก2เป็น12 ดวง
โอ้ยสาธุ
เมื่อคืนในเฟซก็ติดต่อทำมาอีกคนละดวง2 ดวงเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ
ครับ
เลยต้องบอกโยมซะก่อน
ครับ
นี้
อ๋อก็คือปัจจัยทุกบาททุกสตางค์วันนี้มาเทศเนี่ย
ครับ
เจ้าภาพ ถวายหรือไม่ถวายวันนี้พระเดชคุณหลวงพ่อครูบาเฉลาถือว่าเป็นพระลูกพระหลานมาเทศเป็นอานิสงส์
เรา อานิสงส์
มาเทศให้ฟรี
ครับฟรี
ถวายเสียงส่วนปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่โยมใส่ย่ามลูกพระ
ฮะ
จะนำปัจจัยทั้งหมด
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
ฟรีแล้ว
ฟรีแก้ว
ฟรีอะแท้
โอ้เสียงไม่มีเลย
นี่
แย่เลย
อย่าดัง เดี๋ยวครูบาเฉลาได้ยิน
แย่
เหรอพูดกัน
แย่
งานนี้มาขึ้นแรง
คือแรง
เอาเราเป็นเจ้าภาพเนาะเดี๋ยววันที่28ตอนประเทศมหาชาติเนี่ย
ที่ไหนเล่า
ที่สำนักป่าช้าคนเฒ่าเนี่ย
วันที่28เดือนไหนนะ
เขาย้อย28 กุมภา
28 กุมภา
ทีนี้เรามาขึ้นแรงลูกๆของแม่พันไว้
ครับ
ทีเนี้ย วันงานเทศมหาชาติลูกๆทุกคนต้อง เป็นประธานขันกันเทศเนอะ
มีโอกาสก็ไปเป็นเจ้าภาพขันกันเทศมหาชาติ
ไปช่วยกันได้ไหม
มี13กันจะเป็นกี่กันก็ได้แล้วแต่กำลังเรา
กันละ20 ก็ได้
โอ้ย
ขอสักกันแล้วกันหลักๆเนาะโยมเนาะ
กันหลักๆเป็นเจ้าภาพกันหลักสักกันหนึ่ง
ช่วยสำนักสงฆ์หน่อยเพราะว่าอาตมาเชื่อได้เลยว่า สำนักสงฆ์ป่าช้าคนเฒ่าเนี่ย บรรพบุรุษโยมทั้งนั้นเลยตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์ใช่ไหมโยมใครก็ต้องไปฝังที่นั่นไปเผาที่นั่นใช่ไหมลุงตู้ ใช่ไหมสุบัน
โอ
เนี่ยถือว่าโยมทุกโยมที่อยู่โคกเขาเนี่ย
้ ครับ
ถือว่าไปบูรณะตระกูลของโยม ที่อยู่ที่ป่าช้าคนเฒ่าเนี่ย
ครับ
2 ตัว 3 ตัวอยู่ที่นั่นทั้งนั้นแหละถ้าเราไป
ครับ
ร่วมไม้ร่วมมือกันทั้งโคกเขาเนี่ย
ครับ
ถึงไหนแล้วลูก
แม่ใหญ่มาแล้ว
มาแล้ว
อปฏิสังขายโยอปิติโสมาแวะอปติเสมาเวแล้วก็มาอีกเนอะแม่เนอะ จะได้เอาไปติดไฟ
โอ้ เอา
ครับครับ
พูด
ตู้ลืมเลย
บารมีเยอะเนาะ
เอาขนมไปแจกกันกิน
มา
โอ้
อาคัดเฉยยะอาคัดเฉยอีก
ฟังเทศอย่ามัวแต่เคี้ยวหมากเนี่ยเอาขนมไปเคี้ยวมั่ง
เอาโยมหนู
แจกกัน
โยมแม่ใส่ไปแล้ว
ไปแจกด้านล่างมึงให้แม่ใหญ่ด้านหลังนุ่นเคี้ยวเคี้ยวเปลี่ยนแม่ใหญ่คายหมากเด้อ
ใส่ไปแล้ว จ้า
เปลี่ยนมาเคี้ยวขนมมั่ง
สาธุ สาธุจ้ะ จะได้เป็นแสงสว่างตรงนี้เอาไปซื้อไฟฟ้ากัน
ครับ
เออ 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 เอาดับความรักนะโอนาโอหักโม หักนาดับความรักนะโอนาโอหักโม หักลงด้วยเหตุผล เตือนให้สำนึกให้รู้สึก ในตน ให้เลิกกังวลอยู่ในกามมาคุณ
เมื่อเกิดปัญญาค้นคว้าความจริง ที่มัน เป็นสิ่งก็ที่ไม่ เสื่อมสูญบำเพ็ญศีลทานเอาไว้ เป็นทุนละบาปทำบุญ กันให้เชิญบ้า น
เอยละบาป ทำบุญนะก็ให้ชื่นบานอย่ามัวโง่ อย่ามัวแต่หลงนะพะวงแต่โลก สุขแล้วกับโศกนะมันไม่แก่นสารว่าถึงจะเมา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 
เอาเมาคำเดียวแล้วกระโดดข้ามไปเลยว่ามันหักห้ามใจคนในนี่ไม่ได้
ทำไม
ไอ้คำว่าเมาเมาคำเดียวแล้วกระโดดไปเป็นเนื้ออื่นไปเลย
อย่าไปต่อว่าคนเมานะครับเอาบางทีวัดผมนะเนี่ยกลางเต็นท์อย่างนี้นะ
ทำไมเล่า ทำไมเล่า
อ้าวพวกเราช่วยกันกางเต็นท์ที่เล่า
มีคนมาช่วยไหมเล่า
โอ้โหนั่งก้มหน้ามับเลย
โอ้ไม่มีใครช่วย
บางคนเดินหนีอีกเนาะ ขี้เมามาผมเองครับเนี่ยบางทีสี่ห้าคนมา
อ๋อได้ขี้เมาใจบุญ
โอ้ยขี้เมากลางให้ลืมเลยพอกลางเสร็จเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อเป็นไง
โอ้โหทยอยเดินกันเข้ามาเลย
เดินเข้ามาหา
อย่างสุบันเนี่ยนะอย่างสุบันเนี่ยนะ
คน เนี่ยเห็นไหม
เอาอย่าง
วันนี้รู้ยังสดใสอยู่
เออ
ก็เหมือนสุบันเนี่ยถึงจะเมาแต่ก็เมานิดๆหน่อยๆแต่เขาก็ไปช่วยงานในวัด
เออ
ถูกต้องแล้ว
เออ
ครับวันนี้ก็มาต้อนรับตั้งแต่มาถึงแล้วเนี่ย
น่ะเห็นไหม
เออ
ครับมาดูแลหน่อย
เนี่ยเมาแล้วมีศีลธรรมประจำใจ
ครับ
ถ้าเมาแล้วพระเทศดีอะไรนี่เดี๋ยวมาติดกันเทศยิ่ง
ขี้เมาเลยนะ
ขี้เมาใจดีไง
ขี้เมาใจบุญ
นะยามัว แต่ลง พะวงแต่โลกสุขแล้วกับโศกก็มันไม่เป็นแก่นสารนะเอาถึงจะเมา ให้พอประมาณนะจงมันวิจารณ์นะไปตามความจริง
เกิดมาเป็นคนโยมเอ๋ย
ยังไง
ทุกคน ต้องตายก็ไม่ว่าโยมผู้ชายหรือโยมผู้หญิง ยาจกราชัง กงกง ยาจกราชา ก็ยา ก็วิ่งล้วนแล้วเป็นสิ่ง ไม่จี รังการ
ถึงจะมีสมบัตินะบรม มาจาก มีเกียรตินะที่ศักดิ์หรือด้วยความมั่งคั่ง ก็ไม่อาจซื้อหรือว่าจ้างองค์พระมัต จุรังก็ท่านไม่รอเวลา
องค์มัจจุลังก็ท่านไม่รอเวลาถึงห่วงของรัก โอ้ ยถึงห่วงของรัก นะก็จำ ต้องรัก จำใจ ต้องห่างคู่ เสน่หา จะเป็น พ่อแม่ หรือบุตร ธิดาเขาก็ไม่อาจมา ช่วยป้องกัน
มาถึง ข่าวมวยก็ใครจะช่วย โยมได้ก็ต่อให้หนี ขึ้นไป อยู่บน สวรรค์ ก็จำต้องพัดพา ก็ลงมาจากวิมานพยม มาบานก็ทันไม่รับสินบน
เราตาย กันแน่ๆสุบรรณก็ต้องตายกันแน่ๆ
โอ้ไม่ใช่สุบรรณคนเดียวครับ
คนละงานคนละงานไม่สุบรรณนี่สุบรรณนี้ยังไม่ตายแล้วต้องรอดู ลูกพระกันอีกหลายลูก
เยอะต้องคอยดูแลเนาะ
ฮะ สุบรรณเราต้องแข็งแรงแต่ถ้าไม่หยุดจะตายแน่ หยอกเย้าเด้อ รู้เรื่องตามนั่น หยุดได้ก็ต้องหยุดนะงานที่สองแล้วนะบนเนี่ย ก่อนเป็นไง
เอ๊ะมีเสียงขึ้น
มีเสียงขู่มาอย่างแรงอีกเป็นไง
เออเออเออ
คนเราตายแน่ยาแก้ ไม่มีตายแน่ เราหนี กันไปไม่พ้น จะเป็นราชานักนัก ก็นัก ก็ จะเป็นราชาหรือมหาโจรต้องทิ้งกายสะกลกันอยู่บนเชิงตะกอน
แบบนี้แหละนะ คุณโยมฉันจางทางศาสนา ของตถาคตนั้นมี กำหนดอยู่ 5,000 ปี นี่ก็เลยกึ่ง เลยเข้ากึ่งเข้ามาพอดีก็นับตั้งแต่ปี นี้ต่อไป
เออเออ เออ นะพ่อ งค์นิพพาน มานานหนักหนา พระองค์นิพพานก็น้อมมานานหนักหนา มนุษย์ ทั่ว หนาไม่รู้ อยู่ไหนเหลือแต่ พระธรรมติดตาม โยมไปใครทำแล้วใครก็ได้เรียก ว่าทำดี
มันถาม มันไทยว่ากันนะให้ ทวนที การทำความดี การทำความดี โยมทุกคน ทำได้ จะแก่ หรือหนุ่มมาก็ทำกันได้อย่ามัว ดูได้อยากได้ต้องทำคนเรา จะมี
เป็นไง
อาจารย์
เป็นยังไงเรา
คนเราจะดีก็เพราะนากุศล นำมา อะไร ไม่ประเสริฐหนักหนาเท่าคนนาทำดี
เออ เออ คนเรา จะมี ก็เพราะกุศล นำมา อะไรก็ไม่ นี่ ทำดี
ครับ
เนี่ยทำอย่างนี้แต่ถ้าจะไปรักของคนอื่นเขาอยากได้ของคนอื่นเขาไม่ใช่
ครับ โอ้ไม่ใช่แล้ว
อันนั้นไม่ใช่กุศลแล้ว
ปัจจัยวันนี้ก็ไม่ได้เอาไปไหนหรอก
ครับ
ก็เอาไปสมทบทุนเรื่องไฟ
เนี่ยจะได้เป็นแสงสว่างกันในชีวิตเรา
แล้วก็อาจจะแบ่งปันไปนู่นขึ้นไปบริจาคของบนดอยครับครับ
ครับ เนี่ยดีแล้วเนาะ
ครับ
นะอะไร ก็เล่านะเอาไม่ ประเสริฐนะเท่าโยมทำก็น่าเป็นเครื่องแนะนำมนุษย์ทั่วหน้า เราเกิดมาพบ ในภพศาสตร์ก็ขออย่า ได้ขาดนะว่าศรัทธาทางวัด ทางวานะท่านก็มัน เอาใจ กังว น
เกิดกัน มาแล้วเหมือน ได้มาเจอแก้วสาม ประการได้เจอพระทศพล ทศพลในที่นี้
เป็นยังไง
ไม่ใช่ทศพลหิมพานต์นะโยม พระทศพลในที่นี้ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อ
เหมือนได้มาเจอแก้วสามประการหนึ่งคุณ พระพุทธสองคุณ พระธรรมส่วนสาม นั่นเป็นคุณ พระสงฆ์มีหลักเลิศล้น สำเร็จมรรคผลพาโยมทุกคน ไปสู่ วิมา
เ
น
ชาติหน้า ถ้ามี และคงจะหนีไม่พ้นญาติโยมทุกคนบุญที่กระทำไปเกิดชาติใหม่ สมบัตินะต้องมี ไปเกิดชาติใหม่ สมบัติ ต้องมีคนใจ กุศลเขาเรียกว่าคนมีสุขเห็นไหม
ครับ
คนที่มีเขาเรียกว่ากุศลเนี่ย
โอ้ทำบุญทำกุศล
ครับ
เขาเรียกว่าคนที่มีความสุข
แต่ถ้าอกุศล
เป็นยังไง
ก็แปลว่าคนบาปเลย
ครับ
คนใจ กุศลเขาเรียกว่าคน มีสุขนะไอเรื่องความทุกข์นะอย่ามาเบียดเบียนรีบเบือนพัก เข้ามาลัก มาสักขี ทโยมมันทำแต่ความดี เอ่ย
มันจะเป็นยังไง
โยมจะได้ไปอยู่ วิมาน
สาธุ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินัง
โอ้
บุญจะเป็นที่พึ่งพิงอิงอาศัยของสรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย
ครับ
ฉายาวะอนุปายินี บุญนี่แหละจะเป็นเครื่อง เป็นเงาเฝ้าติดตามเราไปทุกที่ทุกสถาน
ครับ
เรามีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนมันส่งเราได้แค่โรงพยาบาล มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองส่งเราได้แค่เชิงตะกอน รวยบุญรวยกุศลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอะไรที่รวยแล้วรวยเท่าไหร่ก็รวยไม่เต็มสักที เพราะบุญนี่แหละจะเป็นตัวที่ส่งและหนุนนำให้เราไปเกิดในภพหน้าภาคหน้าชาติหน้าที่ดี
โอ้
ชาตินี้ถ้าเราเกิดมาแล้วมันไม่ดีก็ช่างมัน
อืม
ก็ให้ทำสมัยเริ่มสมัยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
โอ้
เพื่อชาติหน้าจะได้เกิดมาดี
ครับ
เห็นนั่งกันหน้านิ่งๆวันนี้สงสัย19ทำเรื่องซะแล้ว
อย่าว่าแต่19ทำเรื่องโยมเลย
เป็นยังไง
ทำเรื่องพระด้วยนะ
เอากับเขาด้วยเหรอ
เทศลวนไปหมดเลยทีเนี้ย
เสียดายจังโยม
ไม่
ซื้อเต็มที่เลยผม
เป็นไง
528หวยออก628แย่จัง
ไม่ใช่โยมพอดีกำลังสร้างเจดีย์อยู่ด้วยที่ดงประคำ
สร้างวิหารธาตุ
ครับก็อยากจะได้เงินมั่ง
ครับ ครับ